สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องส่องเลขนะคะ เรามาตาม ต่องวด วันพรุ่งนี้นะคะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนสิบนะคะ เราก็มาดูงวดที่แล้วค่ะ ผลที่ออกนะคะ หกแปดสี่ เก้าหนึ่งแปด ค่ะ เลขเราก็เข้าตัวเด่นนะคะ เลขสี่ค่ะ เข้าในชุดเด่นนะคะ เลขสี่ค่ะ เข้าสี่เก้าค่ะ เข้าตัวตรงเลยนะคะ เราก็มาตามต่องวดนี้ค่ะ วันศุกร์งวดของวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ มาดูเลขเด่นนะคะ เลขเด่นเราก็จะมีเลข หนึ่งสองเจ็ดค่ะ เก้า สี่สามค่ะ เลขเด่นนะคะ เลขหนึ่งค่ะ กับเลขสี่นะคะ เลขเด่นหนึ่งกับสี่ค่ะ ทีนี้เราก็มาจับคู่กันนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ฉันไม่รับประกันค่ะว่าเลขจะออกอะไรค่ะ อย่าลืมกลับตัวด้วยนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าค่ะ แล้วก็สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด สี่เก้าค่ะ ชุดเด่นนะคะ ทีนี้ เราก็จะมาดู เลขตัวกันกันนะคะ สำหรับเลขกันเราก็จะได้เลข สองสาม สองเจ็ด สองเก้า สามเจ็ด สามเก้า แล้วก็เก้าเจ็ด เลขเด่นหนึ่งสี่นะคะ นี่ก็คือเลขจับคู่ค่ะ ชุดเด่นนะคะ นี่คือชุดกันค่ะ ก็มีหลายคู่แต่ก็เลือกเอานะคะ เผื่อโชคดีก็จะถูกรางวัลค่ะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่รับประกันค่ะ ว่าเลขจะออกอะไร เลขมีเข้ามีหลุดนะคะ แต่งวดที่แล้วก็เข้าค่ะ ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ